พอเห็นสิ่งใดก็มีใจกับสิ่งนั้นเมื่อเห็นสิ่งใหม่ก็มีใจใหม่ได้ยินเสียงใดก็มีใจกับเสียงนั้นพอได้ยินเสียงใหม่ก็มีใจใหม่รู้กลิ่นใดก็มีใจกับกลิ่นนั้นพอรู้กลิ่นใหม่ก็มีใจใหม่ รู้รสใดก็มีใจกับรสนั้นพอรู้รสใหม่ก็มีใจใหม่รู้สัมผัสใดก็มีใจกับสัมผัสนั้น พอรู้สัมผัสใหม่ก็มีใจใหม่ รู้ธรรมะใดก็มีใจกับธรรมะนั้นพอรู้ธรรมะใหม่ก็มีใจใหม่ ใจมีก็เมื่อใจเกิดใจไม่มีแล้วก็เมื่อใจดับแต่ใจนี้ก็เกิดดับเกิดดับ ยึดถือไม่ได้เลยจึงไม่มีใจให้สิ่งใดติดไม่มีสิ่งใดติดใจได้เลย คนที่เขารู้เรื่องใจเขาจะสบายใจตรงที่ว่า ฉันไม่ติดใจกับความชั่วฮะเพราะเราสามารถคิดดีได้ ทิ้งชั่วได้ทันทีทันควันเลยจะชั่วมาเท่าไหร่ก็ทิ้งได้เลยเพราะว่าสามารถคิดดีได้